วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ดาโชเชริงโตบเก นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน และนางตาชีโดมาภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเงวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทย ได้เสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานหลายครั้งกับทั้งพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆ อาทิ ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้านการเกษตร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวภูฏาน ประเทศไทยและราชอาณาจักรภูฏาน ถือเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ทั้งในระดับพระราชวงศ์ รัฐบาลและประชาชน โดยประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการ และความร่วมมือเพื่อการพัฒนา ขณะที่ราชอาณาจักรภูฏานให้ความสำคัญและชื่นชมความสำเร็จในการพัฒนาประเทศของประเทศไทย โดยเฉพาะการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปปรับใช้ในการพัฒนาประเทศของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติ Gross National Happiness ของสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ปัจจุบันราชอาณาจักรภูฏานมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และมีดาโชเชริงตบเกเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางโกเลเนอปุหามิลาเคจมินทะ อิโนกาโกเลเน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้ นายสตีเฟน นิสานเตียนิสานตะ เสนานายเก คู่สมรส ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ต่อจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่และผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราโชวาทในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส
การไปแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ เช่นกีฬาโอลิมปิกนี้ นับว่าเป็นเกียรติ อย่างสูง ทั้งเป็นเกียรติแก่ประเทศและเป็นเกียรติแก่บุคคล กล่าวคือ การที่ประเทศไทยมีนักกีฬา ที่สามารถไปแข่งขัน ในกีฬา ที่ถือกันว่า เป็นนัดสำคัญที่สุดของโลก ก็นับ เป็นเกียรติแก่ประเทศ อย่างน่าภูมิใจ ส่วนเกียรติแก่บุคคลที่มาจากการ ที่แต่ละคน จะได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งความสามารถทางกีฬา และการปฏิบัติงาน ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตน จึงขอให้ ทุกคนรักษาเกียรตินี้ไว้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยน้ำใจนักกีฬาและความเป็น มิตรไมตรีต่อทุกคน ทุกชาติ เพื่อเชิดชูเกียรติภูมิของชาติไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศชาติ ต่อไป
นายจุนจิโอตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อพระราชทานแก่โครงการพระราชดำริต่างๆตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกลินสารสินประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ และนางถาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาล พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด